หนอมนุษย์ทำดีทำชั่วไปก็แค่นั้นเพราะสรรพสิ่งทั้งหลายที่ยงแท้เป็นไปตามความพึงพอใจของเราที่จะดนบันดาลมนุษย์นี่ช่างไม่รู้อะไรเอาซะเลยพระกาพรมมีความเห็นผิดไปเราจะช่วยให้เห็นความเป็นจริงของสรรพสิ่งทั้งปวง โอ,อ,อ,อ้พระพุทธองค์เชิญประทับก่อนเถิดพระพุทธองค์อุตสา์เสด็จมาถึงวิมานของเรามีกิจสำคัญอันใดหรือว่าเพียงมาเยี่ยมเยือนเราเท่านั้นพระกาพรมเราทราบถึงความคิดความเชื่อของท่านทราบความคิดความเชื่อของเราเอไม่เห็นเป็นไรเนี่ย เราไม่เคยปิดบังความคิดความเชื่อของเราอยู่แล้วในเมื่อมันคือความจริงแท้แน่นอนไม่ว่าสวรรค์โลกหรือทุกสรรพสิ่งในจักรวาลล้วนแต่ยั่งยืนไม่มีวันแปรผันตลอดไปเพราะล้วนแต่เกิดจากอำนาจแห่งเราเป็นผู้เสกสร้างขึ้นมาทั้งสิน้นแม้แต่ผืนดินแผ่นฟ้าดวงอาทิตย์ดวงจันทร์หรือดวงดาวใดๆไ,ไม่มีสิ่งใดในจักรวาลที่เราจะไม่ร่วงรู้ หรือซ่อนเร้นหลีกพ้นเราไปได้พรก,กาพรมท่านมั่นใจหรือว่าท่านเป็นผู้สร้างนบนรดาลทุกสปปรรพสิ่งท่านมั่นใจหรือว่าท่านเท่านั้นที่ล่วงรู้ทุกสิ่งและไม่มีสิ่งใดสามารถซ่อนเร้นท่านได้แน่นอนถ้าเช่นนั้นท่านลองแสดงฤทธิ์เนลมิตกายไปซุกซ่อน ในที่ที่ท่านคิดว่าไม่สามารถมีใครพบเห็นได้สิเราจะค้นหาท่านเองได้ได้ขอท่านจะค้นหาเราให้พบสมดังที่ท่านพูดเถอะ ท่านต้องการเป็นนกอย่างนั้นหรือ ได้เที่ยวไต่ตอมแฝงตัวอยู่กับแกสอนดอกไม้เช่นนั้น สวยสุดอยู่บนสวรรค์แล้วหรือถึงได้นรมิตกายให้ละเอียดปัปนไปกับเม็ดทรายใต้ท้องทะเลึกเช่น องค์นว่าท่านมีความสามารถอยู่ถึงคราวท่านบ้างแล้วถ้าเราไม่อาจค้นหาท่านได้เราจึงจะยอมสรรเสริญและนับถือว่าท่านคือพระสัพพัญยูเป็นผู้อย่างรู้ยิ่งกว่าเรา ยอมพ่ายแพ้กับท่านแล้วท่านแฝงตัวซ่อนเร้นอยู่ในโลกธาตุหรือจักรวาลใดจงปรากฏตัวออกมาเถิดพระกาพรมเราไม่ได้แฝงตัวซ่อนเร้นอยู่ในโลกธาตุหรือจักรวาลอื่นใดหรอกตลอดเวลาที่ท่านค้นหาเราก็เดินจงกรมอยู่เหนือเสียงท่านนี่แหละ ข้าพระองค์ขอถวายนมัสกการพระพุทธองค์พุทธปฏิหารที่แสดงต่อข้าพระองค์นั้นยิ่งใหญ่กว่าเทพพยาดาและพรหมทั้งหลายนักพระกาพรหมท่านจงสดับธรรมเทศนาจากเราเถิดอำนาจและความสุขสำราญในพรหมโลกนี้ยาวนานนักทำให้เกิดความหลงผิดว่าสรรพสิ่งทั้งหลายนั้นเที่ยงแท้แน่นอน ความจริงแล้วสรรพสิ่งทั้งหลายนั้นมีการเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปเป็นธรรมดาสรรพสิ่งทั้งหลายล้วนเป็นไปตามอำนาจแห่งเหตุปัจจัยมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นทายาทมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยมีกรรมเป็นของของตน ทำกรรมอันใดไว้ดีหรือชั่วก็ตามต้องได้รับผลของกรรมนั้น